แรกผมก็ปลื้มใจที่คนมีความมั่นใจในตัวผมที่ให้เงินมาไงผมก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้คนผิดหวัง ผมก็ตั้งใจ ผมก็กำลังสร้างรอยยิ้ม อย่างที่เห็นก็กำลังเริ่มโพสต์สร้างรอยยิ้มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่จู่ๆผมก็เพิ่งทราบตอนแรกว่ามีการแจ้งผมอย่างนี้ผมก็ใจหายแวบเลย คือตอนนี้ก็คุยกันแล้วเขาไม่ได้ติดใจอะไรแล้วขอให้เราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเงินเราบริสุทธิ์จริงเขาก็ไม่ติดใจก็จะเลี้ยงทองคำอยู่กับผมต่อการไถ่เนี่ยความรู้สึกของผมก็คือว่าเราจะเลี้ยงเขาให้อยู่กับเราที่นี่ไม่มีการขายไปไหนให้อยู่กับเราตลอดไปให้จนสิ้นอายุขัยไปเลยเพื่อแบบ เพื่อนจะได้ว่าซื้อแล้วซื้อให้แล้วจะได้อยู่ตรงนี้ ไม่มีการขายต่อไปไหนได้แล้วก็สร้างรอยยิ้มอนุรักษ์เขาไปเล่นเขาไป
เราตามหายังไง
ตั้งแต่เช้ามาคือว่าผมนอนไม่หลับ ประมาณตี 1กว่าผมชวนกับแฟน ออกจากบ้านมาว่านอนไม่หลับอยู่บ้านไม่มีประโยชน์ไปตามหาทองคำดีกว่าเพราะว่าคิดไปหลายอย่างกลัวจะไปถูกทำร้ายอะไรยังไงก็ชวนกันกลับออกมาจากบ้านตี
อืม
1กว่า แล้วก็ไปเพราะว่าตอนแรกได้ ข้อมูลจากเพื่อนทาง Facebook ว่ารถคันนี้อย่างนี้คุ้นๆอยู่ทางนี้ยังไงก็เลยไป ขับไปยัน คือว่าเขาอะไร ลืมไปแล้ว นี่เขาอะไรวะ เขาปัทวีเขาปัทวีอะไรครับ
ผัดหวี
ไปหารถ เพราะว่าที่ว่า รูปแบบใกล้เคียงกับที่เข็นทองคำไป หาคันแรกไม่เจอ แต่พอมาเจอทีนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่ ตามไปอีก3คัน เขาให้ลุงคนแรกที่ว่าเจอรถลุงคันแรกก็พาไปแล้วทีนี้ไปเจออีก2คันก็ไม่ใช่
อืม
แล้วก็ให้เขารู้เบาะแส แล้วก็จับ GPS กลับมาบ้านทีนี้จะไปเส้นใน
อืม
ลัดเลาะมาเรื่อยๆเงินเจอน้องที่ซื้อควายผมเลยขับแซงปาดหน้า แล้วน้องเขาก็ให้เบาะแสว่ามีคนกลุ่มเลี้ยงควายสวยอยู่แถวแถวเขตวัดสิงห์
อืม
แต่บังเอิญก็มีข้อมูลจากพ่อที่ช่วยกันตาม ก็เลยได้เบาะแสว่าควายยังอยู่ที่วัดสิงห์แถวแถววัดตรงนี้ ก็เลย บอกประสานงานกับชุดสืบสวนทีนี้ผมก็ ไม่นิ่งนอนใจแล้วเป็นไงเป็นกันผมก็เลยจอดหน้าบ้านเขาเลยแล้วก็เดินลวดพรม วนรอบไร่เลยไปยันหลังบ้าน ตอนนี้พอที่เขามาดูบังเอิญว่าที่เขามาเจอก่อนแล้วเขาบอกว่าควายอยู่ตรงนี้ผมจะกลับมาจากฝั่งนู้นพอดี
อืม
แต่ความรู้สึกที่เจอแบบดีใจมากสุดๆเพราะว่าเราคิดต่างๆนานาแบบเครียดทั้งวันคืนไม่รู้จะเป็นยังไงบางคนก็พูดว่ากลัวจะโดนทำร้ายอยากให้มีชีวิต เราก็
อืม
มีความวิตกกังวลหลายอย่างในเมื่อเห็นเขา มีชีวิตอยู่ดีเนี่ยผมดีใจที่สุด
เราบนอะไรไว้ไหมคะ
หลังจากนี้คือเราบนเมื่อคืนผมก็บอกหลวงพ่อว่าตอนก่อนออกมาผมก็ พอจะออกจากบ้านได้ผมยกมือกราบหลวงพ่อ3 ครั้ง บอกว่าหลังจากนี้พ่อเจอทองคำครั้งนี้จะบวชทันทีไม่ต้องรออะไรแล้วก็บวชจากเรียบง่ายไปเลย
อืม
บวชอย่างเรียบง่ายไปเลย
อืม
บวชเรียบง่ายไปเลยให้จบไปเพื่อว่าให้บุญกุศล
อืม
ให้เกิดขึ้นกับทองคำนะครับ